ค่ะ สไตล์เจ้าแหวววันนี้ก็หยุดเชื้อเพื่อชาติเหมือนกัน ตั้งแต่อยู่บ้านมามะม่วงใกล้หมดต้นแล้วค่ะเพราะเหตุนี้ อยู่บ้านไปด้วยยำมะม่วงไป อ่านหนังสือไป ตอนนี้ก็มาทบทวนภาษาเยอรมันแล้วก็ นี่ค่ะต้นมะม่วงใกล้จะ ค่ะ สไตล์เจ้าแหวววันนี้ก็หยุดเชื้อเพื่อชาติเหมือนกัน ตั้งแต่อยู่บ้านมามะม่วงใกล้หมดต้นแล้วค่ะ เพราะเหตุนี้ อยู่บ้านไปด้วยยำมะม่วงไป อ่านหนังสือไป ตอนนี้ก็มาทบทวนภาษาเยอรมันแล้วก็ นี่ อืม ครับ